เอาไอ้เสือ เอาปึ๊บ
เร็ว
เอาหนึ่งสองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเรานะครับ ในช่องพลายแซมพลาดถอนเมืองนะครับ
วันนี้จะไปไหนครับ
โอ้ไปไหนครับ
อ๋อไปถ่ายคลิปครับ
ไปถ่ายคลิป
วันนี้จะไปหาจอยไปหาปู่ครับ
ครับ
จะไปขี่พ่อเสกใช่ไหมครับ
ไปเยี่ยมปู่
ครับ
วันนี้นะหมูแบรนด์จะไปขี่พ่อเสกคนเดียวนะครับ
เอ้ย หาหมวกเจอที่ไหนครับนี่โอ้หมวกนี่หายไปนานแล้วนะครับ
หมวกนี้ไว้เปิดนะครับแต่กว่าจะหาเจอนะครับนี่
คนหลายบ้านนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไป
ทำไมยังที่มันเล็กจัง
บ้านปู่เลยนะครับไปหาพ่อหนุ่มเสกเลยนะครับ
ที่มันน้อยฮะตัวเองตัวใหญ่เนาะ
ขอได้ไหม
<laughs> เอาแต่หมูแบนกับพ่อก็เต็มรถแล้วนี่แม่จะนั่งตรงไหนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณปู่ที่บ้าน20หลังนะคะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นอะไรแป๊บนะครับเดี๋ยวเราไป ดูนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คหน่อยนะครับ
อะไรแวบๆใช่ไหม
เฮ้ยอย่าชนของเล่น
เห็นอะไรแป๊บๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับอะไรแป๊บๆ
โอ้โห เอาสองสมุนเราจะไปด้วยนะครับ
โอ้ดูสิดูสิ
โอ้กาแฟ
ตีรถมันไงได้
ไปกันที่บ้าน20หลังนะคะ โอ้โห
ไป ไปทางไหน
อ้าวโรงเรียนทำอะไร อ๋อ
เรียนจัดโกดแล้วนะครับ
เอา โรงเรียนนะครับโรงเรียนทำอะไรน่ะ โรงเรียนมหาคลิปไกลมากเลยนะ เราอยู่เบื้องหลังนะคะตอนนี้ นี่อันนี้จะเป็นแก้วตาแฟมิลี่นะคะ
นี่ครับมาเห็นพี่ลินนะครับ อันนี้ครอบครัวแก้วตานะครับนี่ ไปไหนลุง
ไปไหน
โอ
โอ้ไปปล่อย้กินใบไผ่นะคะ น้องแก้วตาน้องแก้วตาหนุนเดินออกกำลังกาย
น่ารักนะครับน่ารัก
โอ้ก็พ่วงสีเลยนะคะ บัวบานคนเดียว
เดี๋ยวเราไป ที่หลังนี้นะครับไปดูหมูเบรนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราไป
น่ากลัวจังเลย
ต่อกันที่บ้าน 20หลังครับหมูแบนพร้อมไหมครับ
พร้อมมาก
พร้อมมากครับโอ้ ต่อที่บ้านคุณปูเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านปูแล้วค่ะโอ้
โอ้
แม่ไม่ได้มาหลายอาทิตย์เนี่ยคุณปู ทำซะโล่งนะคะดูสิหน้าบ้านเนี่ย
มีโซฟาด้วยครับมีโซฟาด้วย
หน้าบ้านนี่โล่งสะอาดเลยนะคะคุณปูไม่อยู่
โซฟา
คุณปูไม่อยู่ ดูนะคะวันวันหนึ่ง
ดูครับดูครับโซฟาครับ
มีแบบโซฟาไว้ต้อนรับแขกด้วย
อ๋อ เอามาจากบ้าน
โอ
เอามาจากตรงไหนลูก
้
จากบ้าน
โอ้มีโซฟา ไว้ต้อนรับแขกด้วยนะคะ
อ๋อ
เอาเชิญค่ะแขก เชิญนั่งค่ะ โอ้พกน้ำมาเองด้วยนะคะ
เอาแล้วครับโอ้โห ดูครับนี่ดอกไม้ดอกอะไรเต็มเลยครับดูครับ
เอามาจากบ้านหมดเลย
ผมจากบ้านหมดเลย โหแม่ไม่ได้มาหลายอาทิตย์แล้ว โอ้ดูคุณปู่ขนต้นไม้มาด้วยนะคะตกแต่ง
ดูครับนี่
หน้าห้องน้ำด้วยนะอ๋อนี่ก็มาจากบ้านเหมือนกันเลยไง ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเรามาแล้วก็ทำความสะอาดหน่อยก็แล้วกันนะฮะ
ก่อนไปไหน
ดูจากแล้วไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ ดูจากเราไม่ใช่แล้วปู่จะเอามาจากไหน
ไม่รู้อ่ะว่าเขาซื้อมั้ง
เออ
โอ้โห ไม่ได้มานะครับกี่วัน
โอ้แม่ไม่ได้มาหลายอาทิตย์แล้ว
เขาไปคลิป
แต่พ่อนะ ปู่เขาล็อกไว้วะ
เปิดหน้าต่างดู
ปู่ไม่อยู่เหรอ
แต่ไม่อยู่นะครับไม่อยู่
อ๋อไปเปิดหน้าต่างเขาดูทำไม
มาทำความสะอาดแล้ว
ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวยุงเข้าห้องกอย อ้าวทำความสะอาดให้กอยนะครับ นู่น
มันรู้จักจัดนะ
รู้จักจัด
เอา ตัวนี้วางไว้ตรงนี้
อ่ะ โอ้เดี๋ยวหมูแบรนด์จะจัดบ้านให้คุณปู่นะฮะ
เอานี้จับไว้ตรงนี้
คุณปู่ซื้อ โต๊ะเตรียม โต๊ะต้อนรับแขกนะคะผู้มาเยือน เอาไปว่ะไปช่วยพ่อว่ะ
แป๊บนึง
เริ่ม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 
เร็วเร็ว
ไม่
โอ้จัดอีกแล้ว จัด มีกี่อัน นู่น
ปู่ไม่รู้ไปไหนไม่เห็นปู่อ่ะ
กลับบ้านหรือเปล่าหัววางเบาๆสิลูกเดี๋ยวก็หัก นี่อันนึง
เบิ่งแบบนึง
โอ้
เฮ้ย
อ้าว พอเสร็จเรียบร้อยไปช่วยคุณพ่อ โอ้พ่อจะทำงานเสร็จแล้ว
มาเริ่มเริ่ม
เป็นควานช้างขี่ช้างก็ต้องเริ่มจาก อะไรก่อนทำความสะอาดก่อน มันฉลาดนั่นมันทำเนี่ยเสร็จ เอารองเท้าไม่ใส่มาอีกแล้วเหรอ
ใส่
ไปใส่แล้วก็เก็บช่วยเก็บพ่อ
มาใช้มือเลยลูกมา
ไม่
เอา ปัดช้างก็ต้องงั้นเหรอไหม
เอาเร็วๆเสียงานนั่นนี่ฮะนี่ฮะ เล่นไปทั่วละ
เดี๋ยวนี้นะครับ ดูเพลงของเรานะครับ จะอะไรนะ จะกี่พ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ
เวนจะกล้าไหม น่านสไฟนมเสกตอนรับโอเคแล้ว นั่น โอ้ยเห็นไหม
เฮ้ย งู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 
งูอะไร นั่นแหละไม่บอกแล้วไปเล่นมั่ว งูจริงเจ้าเนี่ยมาดู งูอะไร
ไม่รู้อ่ะ
นั่นอยู่ในกล่อง นี่มันอยู่ตรงนั้นนะพ่อ
นะ
อยู่ตรงตะข่ายนี่มาดูก่อน เดี๋ยวมันจะเข้าห้องก่อนไหน
ห้องความปิดน่ะ
ดูว่างูจะเล่นงูทำไม
เดี๋ยวออกไล่มันออกนู่น
เอางานแค่เอามือจับ
งานจะไปจัดกล่องออกให้คุณปู่จ้ะ
นึกว่าแต่
อยากจัดบ้านให้ปู่นะครับ เจอแจ็คพอตเลย
เจออะไรครับ
ร้องเสียงลงเลยครับโอ้ยควานช้างใหญ่อะไรเป็นอย่างนี้
นึกว่าแต่งูยัง นึกว่าแต่งูตายแล้ว
ผมว่าแต่งูตายแล้ว
ไหนอยู่ไหน
แล้วมันอยู่ตรงตะข่ายนั่นน่ะ ใช่ไหมไงไปใส่รองเท้าด้วย อย่าลองเกาะแน่ครับเกาะว่า เคยตะข่ายเคยถือ ไอ้ลองตะลัง
ไหนอยู่ไหน
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละมันเลื้อยไปตรงนั้นแหละแหมจะจับบอพูดเดี๋ยวก็ เอาหมูแบนไปบอกจุดสิ
ไหนครับ
ไม่เห็นตรงนั้นแล้วมันเลื้อยไป
มันเลื้อยตรงนั้นแหละไม่เห็นหางแวบๆเหมือนกันเมื่อกี้
ไหน
นั่นแหละจะลากโต๊ะออกมาก่อน เมื่อกี้ไม่เห็นอยู่ตรงนี้แหละ
นี่
งูอะไร งูอะไรเจ้า งูตัวน้อยๆนะ
ไม่รู้งูอะไรครับ
งูเห่าหรือเปล่ามันยกหัวอยู่
งูกระดิ่ง งูกระดิ่งกันในเวลาแก
หางกระดิ่งวะเฮ้ยน่ากลัวงาขึ้นเตียง
งูงูงู
เนี่ย
แม่หาง
ดูว่าเจ้าดูอ่ะ
หางกระดิ่งจริงๆเลยนั่น
งูงูงู
เห็นไหมเนี่ย ดูเด้อเวลามันสั่นเด้อนั่นนั่น
ก็ขึ้นเตียงก่อน
นั่นนั่นนั่นเห็นไหม นั่นนั่นนั่น
หางสั่นแล้วทำไง
งูอะไรอย่างงี้ครับ
งูหางกระดิ่งเลย
เดี๋ยวให้ซูมดูใกล้ๆครับ ว่าเป็นงูอะไรนะครับเดี๋ยวอะไรดูครับ
เดี๋ยวซูมไปไม่ได้
ดูครับดูตรงหางนะครับ ก็เรียกว่างูอะไรนะครับให้ FC
งามันหัวมันนี่แล้วนะ
ดูครับ
เตียงก่อนไม่กลัว
ดูครับ
กลัวมัน
เนี่ยหางมันอย่างเงี้ยครับนี่
หางจะสั่น
นั่นน่ะ
ๆโกยนะระวังนะ
เอามาดูนี่สิ
งูอะไรนะครับ
หน่วยย่าพูดด้วยบอกย่าว่า
ย่าย่าย่า
มาไม่ไปบ้าน
ย่า ไม่เห็นงู อยู่บ้านอูด้วยงูหางกระดิ่ง
เงาะระวังเลือกคอเดาหรอกดูนี่นะ
ไม่เห็นงูหางกระดิ่งด้วย
แล้วพ่อจะทำยังไงเอ้า
เราจะทำไงดีครับกับงูเนี่ยครับ
เออดูมันโดดได้ด้วยนะงะ
ไม่รู้ทำไงครับนี่ครับ
อ้ำจะดูอีก อ้ำเรียกอ้ำทำไมเยอะ
เดี๋ยว นี่หางไง
ห่างไอ้กันเนาะ
นี่
อะไรนะ
เลยว่าไอ้กันเลย
นี่
ซอยไม่ซอยไอ้กระดิกเด้อ
นี่
อารมณ์กูบุญไปเหรอ
เว้ยโลดนึงเลย
ฮะ
อารมณ์บุญให้
งูหางกระดิ่งบ่
แมนจีว่าคงลังไหม
เออ เอาเบลนมันจะจัดห้องจัดของ
เดี๋ยวใครจัดของให้ปูเขา
ยกมางู ดีนะมันไม่กระโดดเกาะเองนะ
เดี๋ยวที่งานนี้เหรอ
เห็นไหมนะ เออเจ้าน่ะมันโดดมันโดดเกาะเห็นไหม ไปออกไปทางนู้นอย่าให้มาทางช้าง
เฮ้ย
อย่าให้มันเข้าสวนสิถ้ามันเข้าสวนเดี๋ยวกูก็เห็น
ปูเห็นจะเป็นไร
ของพ่อ
เฮ้ย
พ่อก็สั่ง
พออะไรไปแล้วนะคะ ไปไกลๆเด้อเดี๋ยวมันกลับมาอีก
อารมณ์เต๋อง่ายบ่เนี่ย
ไปแล้วครับ
แล้วมันเข้ามาอยู่ได้ไง
ปูไปไหน
ปูไปบุรีรัมย์
ไปทำไม
โอ้ไปงานหลวงงานลาบเขา
โอ้
ใครได้ลูกอะไรมา
ไม่รู้ โอ
งาเกือบแล้วนะครับมูเบลน
้เบลนมูเบลนเกือบแล้วครับ
แต่งาเห็นมันขยับอยู่ลงมาวิ่งเลย
โอ้ย
ง่ายง่าย
เออ
แม่บอกว่าวัน
แบนเกือบแล้วนะครับมูเบลน
แม่พูดว่าวัน
บอก
แล้วไง
เอาไปทำความสะอาดต่ออยู่ยังไม่ได้ทำงานเลย
มาเร็วเร็วเร็ว
นี่เลย เหยาะๆเลยเฮ้ย ชิมไหม
กลัวงูครับพากันกลัว
กลัวเขาเนาะ
เพชรทันด้า
นู่นพอเสกเรียกแล้วเร็วๆทำงานยังไม่เสร็จเลย
ปูไม่อยู่ใช่ไหมคุณปูไปอะไรนะ
ปู่ไปบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ปู่ไม่อยู่
เฮ้ยเร็ว
นึกว่าแต่มันตายแล้วนะ
ขอนช้างอะไรเงี้ยไหม
ช้างกระจอกมากเลย
เฮ้ย
ยังไม่ได้ทำงานเลย
เฮ้ยทางนั้นหอไปทางนู้นนะ
นะหอบพนักงานหอบนะครับ
เอาไปใส่สวนเลยง่ะ
ไงพอยัง
ยกนี่ เอาจิ้งจกก็ได้
ปูยังไม่มาเลย
เนี่ย เอามันออกไปอ่ะพ่อ
มา
เอาไอ้มูถังจะยิง
เดี๋ยวให้หมูแบรนด์ทำความสะอาดก่อนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ
เอาหอบไปทิ้งก่อนเลย
ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
โน่นนู่น ไป
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์
เออเอา
กดแชร์นะคะ 1ไลค์ 1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าเสกสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับเร็ว
ป้าเสกสวัสดีครับ
ครับ อ่ะ หมูแบรนด์
ถ้าเสกมัน
ครับยัง
มาสวัสดีครับลูก
นี้
นู่น
ยุงกัดยุงกัด
สวัสดีค่ะ นู่นโอ้